กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะเมเนีก็วอาพอ,พอในสองออนซ่าเราวันหน้าคือเก่าเนาะเพี่ยนเนาะแต่ว่าเมเนี่อนสิมาบาาสู่ฟังเนาะในเรื่องเราที่ออนขามาเหตุเกิอยู่ไทยบว่าสิผ่านมาหรือว่าปัจจุบันนี้เนาะหลังจากที่ออนทํางานที่ไทยแล้วก็สร้างบ้านเสร็จเนะาะอคลิปก่อนเนาะพี่น้อง <g ül> ลาวกาแฟกับคนกันคลิปก่อนคลิปที่ว่าเฮ็ดไปแล้วเนาะที่ว่าสางบานเซ็ดแล้วเนาะก็ยังบ่เซ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นองพี่น้องเอ๋ยกันเรือ่องครั้งล่านี่นี่น้อยเนาะปีซีมานี่หรือว่าปีหนาเนาะปีใหม่ออนี่อ่อนคิดว่าอ่อนจะเฮ็ดให้มันแล้วแล้วกะในอนาคตอ่อนกับซีมีการวางแผนไหวน้นองเพียงเนาะว่าอ่อนสิเฮ็ดยังแล้วกะสิสวางแผนสืบยังไหวเป็นอนาคตแบบว่า เขาเมื่อแล้วเขาจะได้ยิบจับเหตดต่อได้สบายเนาะพี่หนุนนน่มเนาะออนกับที่เม,ม่เราสูฟังเลยว่าออนมีข้อมฟันสิ่งใดทีอยากจะสื่อยากจะเ,เห็น์เนาะก็คือว่าออนเขาไม่เฮ้งานครั้งนี้หรือว่าไม่เฮงงานอยู่บ้านลังนี้ก็คือว่าออนอ่ะเห็ดเหื่อนแล้วๆกับตรงไหนกับเบรนักนวลเนาะตอนนี้กันเลยดูแลพ่อแม่ละกับมีล้านคนหนึ่งเนาะอนอนกับต้องดูแลทรงเงินหายละกับออนกับว่างแพนไหวว่ามาเหตด์เวียงยุทธไทยครั้งนี้ก็คือว่า อ่อนอะอยากเฮ็ดต่อจากที่ว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วเนาะเฮาก็อยากซื้อที่ดินไว้เนาะในราคาที่ว่าแบบว่าห้าหมื่นหกหมื่นอยากซื้อไว้แบบว่าปลูกหั่นปลูกเนี่ยยังเซร็จโน่อไม้เนาะที่อ่อนอยากอยากเฮ็ดก็คือว่าอยากปลูกหน่อไม้หน่อไม้ที่ว่ามันหากินยากในช่วงหน้าแล้งนะพี่นอ้องก็คือหน่อไม้ไรบ้านเฮาเองเนาะอ่อนอยากเฮ็ดแบบว่าสวนแล้วก็มีปลามีไก่มีเป็ดมีไข่ไก่ยังกินได้นะพี่นอ้อง กะว่าจังสะแหละแต่ว่ามันกะต้องหาเงินไปสือทีแหลวก็ไปจกบอกันเนาะนั่นก็คือความฟันเนี่พี่น้องแต่ว่าว่าสัาเร็หรอบอแต่ว่าออนก็สิพยายามเก็บเงินแล้วก็สิกลับไปสือทีเนาะให้พ่อแม่ให้พ่อแม่อ,อน,นะเบิ่งไหวหายยูว่าถามีิทีงามงามทีดีๆที่เหมาะสมกับการที่จะเห็ดสวนปลูกปลาแลลวกะเลี้ยงปลาเออปลูกปลา่าปลูกพักเลี้ยงปลาเนาะเลี้ยงไก่เนาะทำเกษตร,รกรแบบว่า พอพี่อย่างเนาะเหมือนพอล้วงมันซ้อนไหวเนาะอ่อ,อนอย่าคิดจังสันหรืพี่น้องเลยแต่ว่าตอนอ่อนกบเมื่อครั้งที่แล้วมันเหตุให้อ่อนเฮี้ยนหูวา่าเออถามว่าเฮ้าบ่มีนี่นี่นี่เฮากับบสามารถจะเดินแบบว่าต่อไปได้ใส,ส่ชีวิตดำรงชีวิตไดนะ้นะก็เดินเฮากตัตตองสื่อที่ดินขื้อ,อย่างอ่อนว่าเนาะสื่อที่ดินแหละกะคอยปั๊บปรุงดินที่เฮาสื่อเนาะมันกับากบางที่มันกับ่บด้งามเสมอไปเนาะดินบ้านอ่อนอะ่ะเป็นแบบว่า เป็นเมืองหน่อยของแข้งสรวัตนาเขตไปแล้วอย่างนอพะว่ามันแบบว่า่าดินกับแพง้งแพงแล้วแล้วก็ดินแถวไกลๆนะกับปบค่อยแบบว่างามแล้วนะพี่น้องแบบวันติดหวยทิดทองมันกันบปเป็นตาเห็ดแบบว่าเลี้ยงปลาเนาะเวลาเลี้ยงปลาเขาก็ต้องอยากแบบว่าหาดินมอมม่อหาดินที่ว่ามันโอเคกับการเลี้ยงปลาปลูกัาปลูมา,าเนาะเห็ุแบบว่าเหตุได้ตลอดปีนะพี่น้องตลอดปีตลอดสาดนอนก็อยากหาดินงาม ว่าสูงสุดในอ่อนตังเปล่าไว้ใจก็คือว่าหนึ่งแสนเนาะหรือว่าแสนเอ็แสนสองกับพ่อไปได้ายูได้ว่าถ้าเกินหานอ่อนก็เมื่อยอ่อนอยากกับเมื่อใส่ชีวิตอยู่บ้านนะพี่น้องจะมาอ่อนกำลังไหนก็ว่างแผนว่าถ้าว่ามีคนจางเข้าไปจนแบบว่าเข้าบุมีิแห่งเหตุเข้าคอยกับก็เลยขีดกันวางสีนอกกันไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะอันนั้นกับเป็นอันเรื่องข้อหน้าโคตรเข้ากับบุหงาสิเกิดยั่งขึ้น แต่ทีลักลักเลยเข้ากับ้องมีเปอาไม้มีคิดว่าเข้ามีปอาไม้แล้วเข้าเดินต่อไปถ้าคนบ่มีปอาไม้นะบ่หูว่าเหตุยังไปเพื่อยังมันกะเห็ุให้เจ้าถอดแถบบ่มีกาลังใจที่จะสู่ต่อถ้าเจ้ามีเปอาไม้มีความคิดที่ว่าอยากได้หันได้นี่มันเป็นสิ่งที่พักแรงพักดันจูงใจให้เจ้าอยากเหตุอยากสู่กับงานกับการที่เจ้าเหตุอยู่เนาะมือนี้ขนาดสิบวอซัมเ็จ แต่ว่ามาื่นหมื่นหืมหรือว่าเดือนต่อต่อไปมัปนาดซดีขึ้นกว่าเก่าเนาะยังเส้นอ่อนเนาะอ่อนอะเป็นหนีปีก่อนเนาะปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเนาะปีสองพันสิบเก้าอ่อนเปนหนีแสนแสนกว่าเนาะอ่อนก็ค่อยใส่เพิ่นใส่ไปเถอะล่ะหมื่นบาทหรือว่าหาพันบาทหรือว่าสองพันสามพันสี่พันแล้วแต่นเนาะอันน้ก็เงินดอกเบี้ยอ่อนไปเอามาเห็ดสั่งบ้านเนาะอ่อนกับฮากับมาเบิร์ดวงัง ต้นปีที่ผ่านมา,น,น,ออน,าน้องพี่น้องเนาะเพราะว่าออนน่ะหาเงินคนเดียวทั้งเลียงพ่อแม่และ้วกะ็สร้างบ้านและ้วกะ็คิดแน่อนาคตว่าตัวเองน่ะควรเหตุอย่างไดเพื่อจะได้กลับเมื่อใส,ส้ชีวิตรวมกันเหมือนขอบควัวอื่นที่เข้าอยู่มั่นกะยาเนพี่น้องเนาะว่าซื่อตรงๆเลยตรงนี้เลยก็คือว่ายาก เพราะว่าอ่อนไหนเมื่อสัมภาษณ์แล้วว่าเออมันเป็นไในใี่ดในี่เหมือเอาตรงเนาะนเหมือข่อยนั้นดิ้นล่นอยู่ขุมมือเห็ดถูกมือไปคล้ายพักถูกมือแต่ว่ามันกับพ่อพอก,กินในตรงนั้นนะพี่น้องข่อยก็เลยคิดว่าเออตอนนี้ห้าะอยู่บรไดเแล้วแต่ว่าห้าก็ไดบวบฒเหียนจากตรงนั้นว่าบ้านห้าเหมาะสมที่จะเหตุยิทการยังหรือว่าธุรกิจอีกยังข่อยก็เลยคิดว่าปลูกพักนี่แหละปลูกพักเลี่ยงไก่ เลี้ยงปลาแล้วเลี้ยงเนาะคอยว่าประมาณนักมันกะน่าจะอยู่ได้นะแต่ว่าเท่ากับว่าท่าน้าข้าลงมือเห็ดเลี้ยงกะสิบัวได้ง่ายเนาะเพียงแต่เนื้อ,อ,อ,อพืชข้าวสีปลูกหันปลูกนี่มันกับบุ๊มเมนว่าปลูกช่องเหมือดสิได้กินเท่ากับมายุพีคอยเก็บเงินถ้าข้าเก็บเงินเดี๋ปุ๊บถ้าก,ก่อนหนึง่งข้าอาจสิซื้อดินซื้อดินกนะคือราคาที่อ่อนตังไวย์ะต่ตำสุดมันกะอาจสิมีอยู่หกมวน ทุกเมื่อเดเรถึนไปเนาะถ้าสูงสุดของอ่อนก็นคือว่าเซนเซนเอสเซนซองอ่อนกับไดจะซื้อได้เนาะพถึงเนาะถ้าอ่อนซื้อได้แล้วอ่อนกับสิให้พ่อแม่นะ่ะปั๊บปรุงที่ดินให้แล้วก็หาหน่อไม้หน่อไม้ที่ว่ามันหากินยากในสวนนาแหลเอาลองมาปลูกทดลองปลูกเบิ้งว่ามันสิเห็ดได้ปลูกได้บอมันสิเป็นได้ไดเนาะอ่อนกับอยากเห็ดจืดหนันแล้วก็ปลูกข้าวปลูกมันไม่ใช่ข้าวไวไปว่า พอได้ขค้าไนะพม่น้องอ่อนก็คิดว้แฟชั่นนอยซ้ำๆอ่อนกลับบาดไปเนาะตอนนี้อ่อนกะวางแผนไว้ว่า,วาถาักหากลับประยุทธ์เลยกะอายุกะประมาณสามสิบห้าสามหกประมาณน่ะน้องเพยงน้องถาตอนนี้อ่อนยังพอเห็นงานได้หรือว่ายังมีคนจ้างเฮาอยู่เหมือนคุณเมน,นีอยู่เฮากะจงเ็ดไปเถอะพี่น้องเลยเพราะว่าเงินของเฮาได้มาเฮากะทรงต่ตเห็นพ่อเมย์เลียกดูพ่อเมย์หวังสัตนตะเนาะ ให้พ่อแม่เลี้ยงดูลูกร้านทั้งบ้านอีกเนาะพี่นนองเนี่ยร้านต้องกินนุม่มพ่อแม่ก็ต้องกินเผาเออเวียกเงินเวียกท่านก็นต้องจ่ายอ่อนก็นต้องอดเอาซ้ำๆแบบว่ามีเงินก่อนที่หฮอวังไหวแบบว่าอยากเมื่อเหตุผูกพักผูกใหญ่เนี่ยห่ากับเหตุไปแม่นบมสห,เห้เทยใช่สบายดีพี่เนาะมาพาแล้วเบี่ยจะรับอ่อนกับประมาณน้นเนาะมาซ้ำซ้ำต่อ นะคะถ้าเจ้าไปว่าเหลวสุกสิงสมมุติว่าจะเหลวเงอนคือข่อยเจ้ากับอยากกับเมื่อบอกอยากกับเนาะกับแต่เห่าก็ต้องมีวางเป่าไม้นะพี่นนอะว่าเป่าไม้ก่อนเก็บเงินก่อนเมยัอว่าเป้่าไม้ดอกเก็บคอเก็บเงินก่อนสักพักคอยเมื่อตั้งรักอยู่บ้านเมื่อบ้านเห่าก็ต้องว่างเพนว่าเออเห่าสิเมื่อเห็ดยังเหล่เห่าสิอยู่ใดอย่างไรอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเห่าเนาะ ยางล้างาก็ต้องขายเครื่องโมคลายเครื่องห้ากับปู่หันปู่นี่พ่อเด็กข้าพ่อเด็กเข้ากับมี่แพนแบบว่าว่างแพนกันไว้แล้วว่าออนกัำนานัน่ะเปิดหันคลายไก่ย่างสมตำลาบก้อนว่างอีกเนาะก้อนเดือกพี่เนาะอันเคนั้นก็มีจุ่มเนาะเฮ้ยออนกัำนานน่ะจะเปิดอยู่บ่ได้เปิดในบ้านหรอกพี่เนาะมันไม่ไ้เปิดถาเบิ้งเนาะพี่น้องเออทาเบิ้งพ่าเบิ้งทารุ่นนั่นพวงห้าสองคนเราพวงห้าสี่เหตุใดบ่เออข้ามีแบบว่าเงินทุนเขามาลงทุนกันแบบว่า แบบยังน้อยห้าวกะเดี๋องเสียงว่าอยากเสียงหรือว่าอยากเฮ็ดนะนายกับบ่เคยเฮ็ดแบบนายแต่ละเดือกับมีแต่เป็นหลู่เนาะก็เจ้าเออไปน้ำก็เจ้าไปน้ำได้จ่ะกับมีความคิดว่าห้าวกะมือคงคงสิบบริเวณเป็นแบบว่าลูกจ้างไปตลอดเป็นลูกจ้างไปตลอดจนพับว่าลูกจ้างกะดีอยู่แต่ว่าห้าวกะอยากเมื่อเฮ็ดเป็นธุรกิจของเปาเองกัว่าได้เพราะว่าลูกจ้างฐานห้าที่มันยึดมันกับก้อยก้อยขึ้นกาวเหล็กเนาะมาเยอะได้เข้ากันจะเข้ากับคิดเห็นแบบว่าห้ายังเฮ็ดงานมือคู่มือว่ามันแต่ว่า มันอาจสิบบริจาบเงินไว้เป็นเป็นของตัวเองหาแต่สิบเดือนล่อเงินเดือนออกมันกัดกรอยนะแต่ละคนกัดต่องพยายามมีธุรกิจตัวเองเนาะห้าสองคนกับขึ้นสี่ละไหนคืออนาคตเฮเทียนไวก่นเออเฮเทียนไวกนเฮทิ้งเที่หวานไวกนสิ้งเท้าเห็ุอะเรเียบร้อยห้าคอยสิไปลงทุนกัดทิ้งทีเท้าแบบขาดไวอันนี้อนาคตนะพี่นนอะคือแล้ซัดมาคนเละไเยอะกันอยูวแล้วเนาะ สะฮัดกันนะจะเรียวบ้านสะอ่อนกันนะจะแบบว่าเปิดหูเปิดเปิดดูเปิดทางให้ตัวเองไวก่อนทั้งบ้านว่ายังไงซะถ้าเปิดรูเปิดทางทั้งบ้านเนี่ยเวลาเ่ามื่อเขาจะได้จับขึ้นมาเด็ดออกาง่ายง่ายถึงแน่มะแบบว่าถ้าเมื่อแบบว่ายิ่งบัตรเดียวหลดมันคือแบบว่ามันเด็เท่าแบบว่าน่เคยเมื่อเลยวไปยืนตรงนั้นแล้วเัาห้องงงเลยอืม เมื่อพเงิพวยเวงคือนั้นเมื course, the ่อบางกี่ว or hey, mm ่าสิเมื่อต่างร้างอยู่บ้านหันแหลวมันพวเงิพเยเวงได้แน่ๆนะพี่น้องมันอยู่บ่ได้เฮายพอสิ้นเฮาสิ้นกับการยุ่งเถิสิ้นกับสิ้นเดือนในเงินสิ้นเดือนในเงินเมื่ออยู่บ้านน่ะสิ้นเดือนเอเบิ้ลเงินเท่านี้เนาะสิ้นเดือนเงินอนนอคนี้เนาะโอยอยยู่ได้นะพี่น้องคอยเคยแบบเงินเขาทุกเดือนเมื่อไหร่คอยยู่ ถามเขามีเนี่ยเออเมื่อนักขายเครื่อข่ายยังมีเงินเงินเข่าเงินเข่าเออข่อยอาจัยอยู่ได้อยู่บ้านเนาะตอนนี้ข่อยอยู่บ่ได้ข่อยก็เลยขอลงมายุงเทกอีกที่นึงกัคือว่าเนาะถ้าเบิ้งนาะว่าเฮาสองคนนะสิเฮ็ดได้นั่งใจ,งใจที่เฮาคิดไว้มมบ่เฮานะเ็บ่าบ่เออแต่ละาโคนระำเนาะกายริมทางเลยพี่น้องแต่ว่าเาใบบอเนาะเออถ้าสิลรงหัได้เนาะเอออันนั้นอันน่าโกรธพี่ห้อ ที่จริงอันเฮือนเล่าทีมองเล่าสิ่อสางกับที่ทางให้กันแต่ว่าคนอาจสิมองเ่าเห็นบันไดมันไม่อยู่ในในบ้านในหมู่บ้านมันกับเบอร์เสื่ออ่ะถ้าเนี่ยมันใหญ่สนุ่นใหญ่กับเห็นเฮือนนั้นเลยแหละเพราะว่ามันอยู่ใกล้แค่นิดเดียวเองอ่ะมุมห้องนั้นไม่กับสิดีอยู่พื้นที่นั่นกับยังวางอยู่กับเคยคิดแอบคิดได้ใจแล้วเออเมื่อเฮ้ยเมื่อเปิดร้านเราอะไรเพี่อคายตามเออขายตามคล้ายเงี้ยเฮ็ดตเพกระตุ๊กระต๊อะเพราะว่าที่ดินพออะไรกับยังวางอ่าเออหน่องกับถ้าอะไรเฮ็นเพือนเนาะถ้าอะไรมีเงินเพื่อเขาเเเเจ้้าาาสสิิิมฮืืออออนนนนกคคไไดดลลตตบบบ่่่ัแะ เนาะเนาะคภาว่าค้ายในหมู่บ้านน่ะอ่อนว่ามันบ่เวิร์คปานไงแต่ว่าถ้าค้ายในหน้าทางมันยังว่าคนอื่นน่ะนะยังเสร็จไปว่าจะเปิดกับมีแข่งมีคนไทยได้เฮ้ยเออเพราะว่าก็จะเป็นทางผ่านไงเป็นทางฮะเสียทางใหญ่เออมันก็มันก็โอ้ได้ความมาอยู่มากานค้ายเครื่องริมถนนทนทางแน่คนอื่นอยาเค็นคนอื่นอยามองเห็นเนาะอันถ้าอยู่ในหมู่บ้านค้ายดีจังได๋มันก็ค้าให้แต่คนในหมู่บ้านได้ซื้อน่ะเพราอเสียมากินของเฮาครูเมื่อพี่น้องอ่า ถ้าห้าลิ้นท่านถานนใหญ่นะคนอ,อืขาหลุดไม่ออก,บบกันเนะาะวา้าวอรีด้พี่น้องอันนี้คือข่มฟันของเฮา,าวอีแต่ว่าอู้เหตุใดอีหนี่กอแบบล <c oughs> แบบีใจเลยอันนั้นคือเปล่าไม่เป้าหมายอันอนั้นชุดถ่ายสําหรับเฮาวสองคนกับว่าได้นะนเนาะเฮาตัาง้งรักได้ตรงนั้นคือแบบว่าโอ้โห <c oughs> สองเสียสองเสียเปิดหน้บสมัครคนหลังจ้ก <c oughs> โอ้คิดคิดคิดอ่ะคิดคิดไว้ก่อนนะเพียงนอกกับประมาณน้ะเนาะที่เข้าแบบว่าทะเยอะทะยานครูมือีนกัอย่างห้ซีวิตตัวเองตัวเองไหดีคืนแล้วก็รอบครั่วมีอยู่มีกินไปน้ากันก็บเฮ้าหนนะ ข้ากูไปได้บ้างยังไลฟ์าสิรำสิรุ้ยบอกระบอเนาะพี่น้องขอข้อไอาพ่อไม่ยูไม่กินเนาะขอให้พ่อแม่เฮาได้กินน้ำเฮาตลอดอะเออสั่งเราบอกข้อว่าเออสิรวยคือคนอื่นเนาะพ่อแกปากมองกับพ่อแค่ย่ำด้พ่อแม่ต้องการเท่ากับเออซอยเพื่นได้นั่นอยากเป็นแบบนี้อยากเป็นได้มมองที่คนอื่นเนี่ยมาหาเข้าแด็กเป็นเข้าเป็นทีพึ่งพามันคือดีแท้เข้ากับเออมันกับสุ่มซ้ำนี่หัวใจท่าได้ว่าเออมีคนมาบอกว่าเออเข้าเลี้ยงพ่อแม่ได้นะทำมาหากินแบบนี้นะเออ มันก็ดีสําหรับเฮาแล้วก็บ่ต้องรู้ละในสําหรับพ่อต้องจับพ่อแม่มาอีกไงเฮ้ถามมันสําเร็จเนาะแม่อยากอยู่นําพ่อนําแม่อยากอยู่ในบ้านตัวเองน่ะเออยามไปยามหน้าเฮาก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าไปขาขายเอ้ยยามไปยามหน้าอคลายดีเนาะุ้ยเงี้เขาจะลงให้ลงหน้าเขาจะซื้อไปเข้าเก็บเงิน เมันไปเดี๋ยวนี้เด้พี่น้องนไปเก็บเงินก่อนขอเก็บเงินอันนี้นะทุกคนไปปอกไม้เด้พี่น้องเดิมแต่ไม่ยุ่งกันเท่ากับห้ากับหูว่าใจเท่าแบบบางอย่างบางสิ่งมันกับอย่างมันกับอย่างคือการมันแหละทุกคนน่พี่น้องมีปัญหาเบ้อแต่ละคนปัญหาทุกคนนักนวงมือคือกันผู้คนโอ้ยคงเพิ่งนักแล้วมาเจอไปฟังของผู้อื่นผู้อื่นกันสินักูเห่าอีกอ่ะปัญหามันอ่ะมีหลายคนแต่อยู่อยู่ที่เห่านะห้าสีสูมันบอเออ สำหรับนันนะถามั่วตายนะสูตรต่อเพราะว่านายแกยังมีครบสามสิบสองเนาะสูตรต่อไปเออไอ้นั้นเลยคล้ายได้อีวันแล้วก็ได้ยยงวาวอีกไม้ก็ยังวันแล้วกันคล้ายเครื่องเลยที่ว่านละเมื่อเห็นงานยุทธไทยแหละแล้วก็เป็นไปบ้านกันโน่นตะกี้น้องมึงเลยที่ว่ามันมันก็มึงน่ะอ๋อลิขินถนนใหญ่เออโหเราคล้ายดีแต่ท่านดันท่านดต่ปีน่ะพี่น้องคนไทยพี่น้องฟังไทยไปก็เจาะกระเวหานเล่าเออคล้ายดีพี่น้องสองเสียวกับสิประมาณแบบว่า นัดแอนออนนะจะเขียนป้ายไว้ทุกคนอนาคตแถวมีทีดินเนาะกับสีโอเห็ดหองผักแดดได้เมืองเออไปไปไปผักไปเก็บเงินโอเคน้องพี่น้องออนกบกฟลาลูกบอลด้วยกบสบายดีเห็ดสิงใดปารถนาสิงใดกะขออห้มุ่หมัดดังปารถนาสมดังใจน้องไมนอไหวเนาะกะคขีไปมันยหญ